ให้ถามแหน่คนงาม ได้ผัวเฒ่ามันดีหม่องใด
ดีหม่องมันหลงมันลืมนี่ล่ะ เอาแล้วว่ามันบ่ได้เอา นี่แหล้วหม่องข่อยมัก
เจ้ามักแนวนั้นติ
แม่น แบบนี้แหล้วข่อยมัก
ว้าว ว้าว
โอ้ย คลิปหมู่เขาเจ้าคือล้านแตกดีแท้วะ กูคืออยากล้านแตกคือเขาแท้มึงเบิ่ง
น่ะมึงอยากล้านแตกอีหลีอะนะ
อือ กูอยากล้านแตกคือเขาว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดจั่งใดหนิ
อยากล้านแตกอีหลีนะ
อืม
เดี๋ยวจัดให้
โอ้ โอ้มันบ่แม่นแตกจั่งซี้อีห่ามึง
จังไหนแตกกี่บ่